สวัสดีครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องนายช่างต้น Channel นะครับผม วันนี้เราจะพาไป นะครับ ตามติด ลูกค้านะครับ รถแทรกเตอร์ของเรานะครับ ทำงานเนาะแล้วก็ เปลี่ยนถ่าย เปลี่ยนถ่ายของเหลวไปด้วยเลย ใช้รถแทรกเตอร์แล้วนะครับ ก็ควรที่จะบำรุงรักษาตามระยะกันด้วยนะครับผม ไปครับ ไปชมกัน ไป
นายช่างต้น
ว่าปลูกหยังอันนี้ ปลูกปลูกหยังนี่
เก้าหรือผู้พริกนะครับ
โอ้
ปลูกผักราคา
อืม
มันที่ดินผมใหม่นะ
ครับ
ใหม่ นี่นะแต่หน่วยฝนตกมาแล้ว
นี่นะครับ เอ็น ที ห้าสี่สอง คันเดิม เนี่ยไอ้หน้าเหลือง ไถ เตรียมดินนะครับปลูกพริกนะครับ หญ้ามันก็จะขึ้นมาเนาะฝนตก เรามาตามติด หนึ่งวันนะครับของลูกค้านะครับ เอ็น ที ห้าสี่สอง การทำงานหนึ่งวันจะเป็นยังไงบ้าง นี่นะครับ ทำการดันก่อนนะ ดันทิ้งไปก่อน เคลียร์พวก รากไม้เนาะหรือ อะไรที่คิดว่าเป็นโตขึ้นมานะครับ พวกกิ่งไม้ใหญ่ๆเนาะ อาจจะทำให้เวลาไถเนาะ เดี๋ยวรถเหยียบยางแตกได้นะครับ ยางแตกยางรั่วได้เนาะต้องทำการเคลียร์ก่อน แล้วค่อยไถนะครับ ไถพรวนเนาะ ดูกันยาวๆไปเลยนะครับวันนี้ ตัวนี้นะครับ ทำงานคู่กับผานพวนเนาะ ผานพวน ขนาดใบยี่สิบสองนิ้วนะครับห้าใบนะ อ่า นี่นะครับสังเกตที่ขาข้างซ้ายเลยนะครับเขาไม่ได้เหยียบด้วยซ้ำนะครับ เวลาเปลี่ยนเกียร์นะครับเขาถึงจะเหยียบนะครับและเขาจะเปลี่ยนเป็นจังหวะนะครับเห็นไหมครับ เวลาเปลี่ยนเปลี่ยนตำแหน่งเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับเขาจะดึงมาเกียร์ว่างก่อนทุกครั้งเสมอนะครับ อ่า นี่คือการใช้รถ ที่ถูกวิธีและมันจะช่วยนะครับยืดอายุการใช้งานของตัวรถและ คลัตช์และเกียร์นะครับ ได้เป็นอย่างดีเนาะ ทำงานยาวๆไปเลยครับวันนี้ นี่นะครับผม ทำงานคล่องแคล่วว่องไวมากนะครับ อิเซกินะครับ เอ็น ที ห้าสี่สอง นะครับ สามสูบเทอร์โบนะครับ สี่สิบสอง แรงม้านะครับ ท่านใดสนใจนะครับติดต่อที่ อิเซกิคลังเกษตรยนต์ สกลนครนะครับ และอิเซกิ แมสซี่ฟูกุสัน กาฬสินธุ์นะครับผม และอีกหนึ่งสาขานะครับ อิเซกิวังสามหมอนะครับ อ่า ทั้งหมดจะอยู่ในเครือคลังเกษตรยนต์กรุ๊ปนะครับผม ทั้งสามสาขาติดต่อได้เลยนะครับผม แจ๋วๆกันไป ครับจวดๆเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เนี่ย หนึ่งแปลง ไถกำจัดวัชพืชไว้นะครับไถพรวนอ่าต่อไป เราจะทำการ ไปเปลี่ยนถ่ายนะครับผม อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จไปหนึ่งงาน แล้วก็ไปเปลี่ยนถ่ายของเหลวกันนะครับ นี่นะครับ หลังจากเสร็จภารกิจนะครับ ลูกค้าก็จะ มาทำการล้างรถนะครับทำความสะอาดนะครับ ฉีดบริเวณซีลต่างๆนะครับ แต่ถ้าเครื่องฉีดน้ำแบบนี้นะครับแรงๆเนี่ย บริเวณที่ตำแหน่งของซีลนะครับ ไม่ต้องเอาไปใกล้นะครับฉีดไกลๆนะครับ ให้สิ่งสกปรกมันออกนะครับจากบริเวณ ซีล ต่างๆนะครับถ้าฉีดใกล้ๆนะครับมันจะอัดเข้าไปนะครับ ในรูของซีลนะครับผม ทำให้ ดินนะครับทรายนะครับเข้าไปอัด แล้วก็ จะเกิดการเสียดสีทำให้ซีลชำรุดได้นะครับ อ่าล้างทำความสะอาดกันไปนะครับ อ่า ก่อนทำการเปลี่ยนถ่ายของเหลวเช่นพวกน้ำมันเครื่องนะครับทุกครั้งเนาะ ก็ควร อุ่น น้ำมันเครื่องให้ร้อนนะครับเพื่อเวลา ถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยจะได้สะอาดหมดจดนะครับไหลออกหมดนะครับ อ่านี่นะครับ นี่จะเป็นชุดเปลี่ยนถ่ายนะครับวันนี้เราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ กรองเครื่องแล้วก็น้ำมันคานหน้า หรือน้ำมันเพลาขับหน้านั่นเองนะครับอ่า เป็น อะไหล่แท้จากอิเซกินะครับ อ่า นี่นะครับ ใช้เขาแล้วต้องบำรุงรักษาเขาด้วยนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งาน ของตัวรถแทรกเตอร์ของ ท่านลูกค้านั่นเองนะครับ อ่ะ ได้เวลาเปลี่ยนถ่ายแล้วครับปล่อยมันออกมา โอ้น้ำมันดำมากเลย และทำความสะอาดนะครับ ให้ไหลออกให้หมดนะครับ รถลูกค้าก็เหมือนรถเราเนาะอ่า ทำให้ดีนะครับทำให้สะอาดนะครับ นี่นะครับ ถ่ายมันออกนะครับ ดูครับ ดำแค่ไหน เอาให้มันออกทุกหยดเลยนะครับเท่าที่ทำได้เนาะ นี่นะครับ ทำไมถึงต้องบำรุงรักษามันนะครับเนี่ยดูจากสี และความหนืดของน้ำมันเครื่องนะครับแทบจะไม่มีความหนืดแล้วนะครับ ถ่ายออกเลยนะครับผม ของแท้อิเซกิอัดเสร็จนะครับนี่ เอา สะอาด ที่สุดครับ เท่าที่ทำได้เนาะทำให้เหมือนหน้าตาช่างนะครับ อ่าแล้วก็สะอาดแล้วใส่กลับเข้าไป อ่าขันเข้าตึงมือพอนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นเนาะ เปิดแล้วเติมลงไปเลยนะครับ เสร็จแล้วครับ นี่นะครับ ปล่อยน้ำมันคานหน้านะครับออก ปึ๊บปึ๊บทั้งสองฝั่งเลยนะครับซ้ายขวา ลูกค้าทำอะไรครับขันน็อตใช่ไหมครับ น็อตรวมก็ขันเองได้นะครับ เก่งมากครับลูกค้า ว้าว อ่าก่อนทำการเติมน้ำมันคานหน้านะครับ เนี่ย คลาย น็อตไล่ลม นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยเวลาเติมจะได้สะดวกสะดวกนะครับ ทำการเทลงไปเลยนะครับ น้ำมันคานหน้านะครับ มันจะหนืดๆนะครับ นี่ครับ ข้อดีของการคลายหัวไล่ลมเนาะ ก็คือ น้ำมันเนี่ย จะไหลได้เร็วนะครับทั้งสองฝั่งเลย ไม่ต้องรอนะครับ ไม่งั้นมันก็จะเต็มครับดันฟลูขึ้นมานะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้ ถ้าชอบวิดีโอของผมนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ อ่าแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ หรือติดตามเพจของร้านที่ผม ทำงานอยู่นะครับ ก็คือเพจอิเซกิคลังเกษตรยนต์สกลนครนะครับผม ติดต่อเข้ามาได้นะครับถ้า สนใจรถแทรกเตอร์ดีๆเนาะ อ่า สำหรับวันนี้ ผมลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย